รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการ ไดอะรี่ไทม์ Focus to Lady เวลาของผู้หญิง Diary ของคุณกับเวลาสบายๆแบบนี้บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ สาระเพื่อการมีสุขภาพที่ดีของผู้หญิงทุกคนรอคุณอยู่ที่นี่ละค่ะ และในช่วงแรกของรายการนะคะ เอฟ ทู แอล Focus to Lady ค่ะ เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่สาวๆจะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ ทั้งไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่าไอเดียต่างๆค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของสาวน้อยค่ะ ที่ผ่านเวทีการประกวดจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ จะเป็นใครนั้นไป เอฟ ทู แอล กันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
สวัสดีค่ะ เกรซ ธัญชนกเพชรรายุทธพันธ์นะคะ ค่ะ ปีที่แล้ว เกรซก็ได้ไปประกวด Miss Pleasant Teen Southeast Asia สองพันสิบเอ็ด ค่ะ จากการประกวดในครั้งนี้นะคะ ก็มีผู้เข้าประกวดจากประเทศเพื่อนบ้าน ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วเกรซก็ได้รับมา สาม รางวัล คือ Best Beachwear ซึ่งเป็นรางวัลจากการประกวดชุดริมชายหาดค่ะ แล้วก็ Best Pajama จากรางวัลประกวดปาร์ตี้ชุดนอน แล้วสุดท้ายนะคะก็คือ Contestant of the Year ค่ะ ก็คือหมายความว่าผู้เข้าประกวดยอดเยี่ยมประจำปีนั่นเองค่ะ พูดถึงการประกวดในครั้งนั้นนะคะ เกรซรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่านั่นก็คือเวทีแรกในการประกวดของเกรซค่ะ แล้วก็ยังเป็นเวทีต่างประเทศด้วย ซึ่งเกรซไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็ถามว่าเกรซคาดหวังกับเวทีนี้มากน้อยแค่ไหนก็ ก็มากพอสมควรนะคะ เพราะว่าเกรซก็ใช้เวลาในการฝึกฝนเป็นเวลาเกือบประมาณ สอง เดือนค่ะ ค่ะ จากการประกวดในครั้งนี้นะคะ เกรซรู้สึกประทับใจและก็ได้ประสบการณ์ต่างๆมากมาย เพราะเวทีนี้ทำให้เกรซได้รู้ว่าการแข่งขันนะคะ ไม่ได้จะมีแต่การแข่งขันอย่างเดียว ก็จะได้ทั้งมิตรภาพ เพื่อน สังคมดีๆ กลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ เกรซชอบรำไทยนะคะ แต่ก็ยังรำไม่เก่งมาก ยังไงก็ต้องคอยฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆค่ะ ยังไงวันนี้เกรซก็จะมาขอให้คุณแม่ครู ช่วยกรุณาสอนรำไทยเพิ่มเติมให้เกรซอีกด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณแม่ครูก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ครู คุณแม่ครูเป็นเป็นเจ้าของมูลนิธิไทยรัตดาวันนะคะ และคุณแม่ครูรัตดาวันยังเป็นครูผู้ฝึกสอนรำไทยด้วยตนเองอีกด้วยค่ะ และยังไงวันนี้เกดก็อยากให้คุณครูช่วยกรุณาสอนรำไทยให้เกดด้วยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ เราลองมาทบทวนท่าสอดสร้อยก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
สอดสร้อยมาลาตั้งวงสิคะ สวยค่ะสวยจีบที่ชายพกนะคะ เปลี่ยน เสมอคิ้วลูก
เกสคิดว่านะคะการรำไทยทำให้เกสมีความกล้าแสดงออกทางด้านศิลปะการแสดงที่ดีงามและถูกต้องนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เกสไปประกวดตามเวทีต่างๆ โดยเฉพาะเวทีต่างประเทศนะคะ เกสมักจะโชว์ความสามารถพิเศษในการรำไทย เพราะการรำไทยเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอันสวยงามของไทยด้วยค่ะ นอกจากการรำไทยเป็นเทคนิคในการดูแลสุขภาพของเกส และเกสยังมีอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่เกสได้บอกกับเพื่อนๆไปหลายๆคนแล้ว และเพื่อนๆทำตามก็ได้ผลดีจริงค่ะ คือเกสมีตัวช่วยตัวเก่งในการดูแลสุขภาพร่างกายของเกสนะคะ ดูแลจากภายในมาสู่ภายนอกเลยนะคะ เพราะเทคนิคของเกสเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ ดังนั้นจึงทำให้ปลอดภัยต่อสุขภาพของเรา และยังเห็นผลดีอย่างน่าพอใจอีกด้วยล่ะค่ะ ตัวช่วยในเทคนิคดูแลสุขภาพของเกสตัวนี้นะคะ เพื่อนๆชอบแน่นอนค่ะ เพราะช่วยดูแลสุขภาพของเราโดยตรงเลยค่ะ เกสกำลังพูดถึงกลูตาไทโอนค่ะ เพราะกลูตาไทโอนเป็นสารอาหารจากธรรมชาติที่ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส ซึ่งเป็นตัวการสำคัญในกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน ทำให้สีผิวเราหมองคล้ำ ดังนั้นกลูตาไทโอนจะช่วยดูแลให้ผิวของเกรซดูสดชื่นเปล่งปลั่งแบบนี้ไงค่ะ ยังไม่พอค่ะ เทคนิคของเกสยังมีส่วนผสมสำคัญที่สาวๆอย่างเราจะต้องชอบมาก ก็คือเบต้ากลูแคนใยอาหารที่จะทำให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น ช่วยลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือด และช่วยลดการอักเสบ การติดเชื้อแทรกซ้อนได้อีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากนั้นเบต้ากลูแคนยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิว และลบเลือนริ้วรอยก่อนวัยด้วยล่ะค่ะ แม้ว่าเกสยังอายุไม่มาก แต่เราก็ต้องรู้จักระวังและบำรุงตั้งแต่สาวๆเลยค่ะ ตัวช่วยของเกสยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศด้วยค่ะ มะเขือเทศนี่เกสชอบสุดๆเลยเหมือนกันนะคะ เพราะสารในมะเขือเทศมีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายให้หลุดลอกออกไป ช่วยให้ผิวของเราเปล่งปลั่ง มีประสิทธิภาพในการป้องกันอนุมูลอิสระ แถมยังมีวิตามิน A C และ E ซึ่งช่วยเสริมสร้างพลังงาน และยังช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายอีกด้วยค่ะ ยังมีอีกค่ะ ตัวช่วยของเกสที่เป็นเทคนิคในการดูแลสุขภาพร่างกาย ยังมีสารอาหารสกัดจากตังกุย ซึ่งสาวๆ เอฟ ทู แอล จะต้องชอบเหมือนเกสแน่ๆเลยค่ะ เพราะสารสกัดจากตังกุย อุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สิบสอง ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการทำงานของระบบประสาท และการสร้างเม็ดเลือดอีกด้วยค่ะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้ประจำเดือนมาปกติ บรรเทาอาการจากการมีประจำเดือน และทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เกสต้องเดินทางไปประกวดไกลๆ เกสจึงมั่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ ในเรื่องของการปวดประจำเดือน เพราะตัวช่วยของเกสได้ผลดีจริงๆค่ะ ตัวช่วยและเทคนิคในการดูแลสุขภาพร่างกายของเกสนะคะ ทำได้ง่ายๆ สะดวกและปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยค่ะ เพราะส่วนผสมทั้งหมดสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เกสใช้ดีก็อยากบอกต่อสาวๆ แต่สาวๆ จะต้องเลือกรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และครบสามมื้อด้วยค่ะ วัยของเราเป็นวัยกำลังเจริญเติบโต ทานให้ครบ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีอ้วนหรอกค่ะ วันนี้เพื่อนๆ คงได้รู้จักเกสมากขึ้นแล้วนะคะ ฝากติดตามผลงานและให้กำลังใจเกสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
เราพร้อมเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อนำครัวไทยสู่ครัวโลก เราพร้อมเป็นประตูเศรษฐกิจจากการค้าผ่านแดนและเส้นทางการขนส่ง เราพร้อมเป็นอู่ทองอู่อารยธรรมแห่งดินแดนสุวรรณภูมิ เราพร้อมเป็นแหล่งเผยแพร่วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสู่สายตาของคนทั้งโลก กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งเราพร้อมและเราภาคภูมิใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียน
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
หลังจากเคร่งเครียดกับการเรียนเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานและอยากหลบหนีความวุ่นวายของเมืองหลวงเพื่อหาสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจวันนี้เสน่ห์ชลบุรีจะพาไปสัมผัสมนต์เสน่ห์เกาะล้านหรือเกาะปะการังเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแนวปะการังนานาชนิดและเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลระดับ World Class เพราะที่นี่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกครับแล้วก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาเดินเล่นกินลมชมทะเลนอนอาบแดดดำน้ำดูปะการังเล่นเรือกล้วยขี่เจ็ตสกีพายเรือแคนูหรือเล่นน้ำทะเลให้สนุกสนานว่าแล้วก็ตามเราไปเดินเล่นริมชายหาดสีขาวดำผุดดำว่ายแบบเย็นกายสบายใจกันเลยครับ หาดแสมเป็นหาดที่มีพื้นที่ป่าค่อนข้างสมบูรณ์สวยงามเงียบสงบและเป็นที่ตั้งอาคารปลากระเบนสำหรับควบคุมการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานทดแทนได้แก่กังหันลมและโซลาร์เซลล์ ปิดท้ายทริปนี้ด้วยการพากันมากินลมชมวิวสวยๆของท้องทะเลสีครามกับตัวเมืองพัทยาที่ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์ได้อย่างงดงามกลมกลืนที่ทุกคนต้องประทับใจณจุดชมวิวเขานมตั้งอยู่บริเวณเขานมใกล้ๆกับหาดแสม นักท่องเที่ยวสามารถเดินหรือใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้นะครับ อย่าลืมมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเกาะล้านสวรรค์ใกล้กรุงที่จะตราตรึงในหัวใจของคุณผู้ชมเพียงสักครั้งที่คุณได้มาสัมผัสดินแดนแห่งนี้ครับ
เที่ยวชลบุรีสนุกสุขสันต์ไปกันทั้งครอบครัว
ในช่วง เอฟ ทู ยู Firm Up to You วันนี้ค่ะ นุกอยู่ที่สำนักงานราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะ นุกได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์คุณาธิคม ประธานราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่วันนี้นะคะก็อยากจะมาสอบถามนะคะ อาจารย์นิดนึงเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ
ครับ
มนุษย์ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าบางครั้งความผิดปกติในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีสาเหตุหนึ่งก็คือฮอร์โมนเลยค่ะ ก็คือฮอร์โมนเพศหญิงนี่คืออะไรคะ
ครับคืออย่างนี้นะครับปกติฮอร์โมนเพศหญิงที่เราพูดกันทั่วไปเนี่ยฮะก็คือฮอร์โมนอีสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนมีสองตัว
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนทั้งสองตัวเนี่ยจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเอ่อ ผู้หญิงเนี่ยนะครับเจริญเติบโตมาถึงวัยที่รังไข่เขาเริ่มทำงานและไข่จะเริ่มทำงานเนี่ยจริงๆก็ยังค่อนข้างซับซ้อนเพราะว่าจะต้องมีฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง
ค่ะ อื
ซึ่งมาควบคุมการทำงานของรังไข่นะครับ
ม ค่ะ
ในตอนวัยเด็กเนี่ยฮอร์โมนพวกนี้จะยังไม่ทำงานพออายุสักประมาณสิบเอ็ด สิบสอง ปีเนี่ยก็เริ่มฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองมากระตุ้นที่รังไข่เพื่อให้ถุงไข่ที่อยู่ในรังไข่เนี่ยเริ่มจะมีการเติบโตเพื่อจะมีการผลิตไข่นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าหากไม่ตั้งครรภ์ก็ออกมาเป็นประจำเดือนส่วนใหญ่เราจะเรียกวัยตรงนี้ว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์คือวัยที่ครับที่ฮอร์โมนเพศหญิงเริ่มทำงานแล้วเนี่ยคือตั้งแต่มีประจำเดือนไปจนถึงหมดประจำเดือนเนี่ยเราถือว่าเป็นวัยประจำเดือนเอ้ยวัยวัยเจริญพันธุ์และเป็นช่วงที่มีการทำงานของฮอร์โมนเพศที่ว่านี้นะครับ
วัยเจริญพันธุ์ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
เราพร้อมเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อนำครัวไทยสู่ครัวโลก เราพร้อมเป็นประตูเศรษฐกิจจากการค้าผ่านแดนและเส้นทางการขนส่ง เราพร้อมเป็นอู่ทองอู่อารยธรรมแห่งดินแดนสุวรรณภูมิ เราพร้อมเป็นแหล่งเผยแพร่วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสู่สายตาของคนทั้งโลก กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งเราพร้อมและเราภาคภูมิใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียน
ในช่วงท้ายนี้นะคะ นุกมี สาม ผลไม้ค่ะ เพื่อหุ่นสวยที่สาวๆควรเลือกมารับประทานค่ะ เพราะการรับประทานผลไม้นั้นนะคะ สามารถลดความอ้วนได้ด้วยละค่ะ การที่เรารับประทานผลไม้ตอนเย็นนะคะ สามารถทำได้โดยการเปลี่ยนอาหารจานหลักในมื้อเย็นของคุณเป็นผลไม้แทนค่ะ ซึ่งนอกจากการกินผลไม้เนี่ยจะช่วยลดความอ้วนแล้วนะคะ แถมยังมีวิตามินต่างๆ สามารถทำให้ถ่ายท้องง่ายขึ้นด้วยละค่ะ ผลไม้ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือแอปเปิลค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีมากในการลดน้ำหนักค่ะ เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยทำให้เราอิ่มนานแล้ว แอปเปิลก็ยังมีสารแพคตินอยู่มาก ซึ่งช่วยจำกัดปริมาณดูดซึมของเซลล์ร่างกาย ทำให้ไขมันที่ได้รับจากการรับประทานอาหารไปติดอยู่ตามร่างกายน้อยลงค่ะ และยังมีความสามารถดูดซึมน้ำและอาหารได้ดี ช่วยให้เซลล์ในร่างกายดันไขมันออกมาค่ะ ผลไม้ชนิดที่สองนะคะ นั่นก็คือกล้วยค่ะ กล้วยก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันนะคะ เพราะในกล้วยนั้นจะมีไฟเบอร์สูง ซึ่งไฟเบอร์เป็นสารอาหารหลักที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย แถมยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่มีคุณค่ากับร่างกายมากมายค่ะ เช่น โพแทสเซียม สังกะสี เหล็กที่มีคุณค่าต่อร่างกาย เช่น เหล็กก็ช่วยในด้านของเลือดเป็นต้น ผลไม้ชนิดที่สามนะคะ ก็คือแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรนะคะ เป็นผลไม้ที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดค่ะ เพราะในแก้วมังกรมีใยอาหารที่สูงมากค่ะ และใยอาหารนี้แหละมีคุณสมบัติในการช่วยยับยั้งไม่ให้เซลล์ดูดซึมไขมันอย่างปกติ แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด แถมรสชาติก็ยังอร่อย ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวละค่ะสาวๆคนไหนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังอยากลดน้ำหนักค่ะ นุกแนะนำเลยนะคะ กับผลไม้ สาม ชนิดนี้แช่ไว้ในตู้เย็นเลยละค่ะ ทั้งแอปเปิลกล้วย และแก้วมังกรนะคะ หิวเมื่อไหร่สามารถหยิบขึ้นมาทานได้ทันทีค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
เราพร้อมเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อนำครัวไทยสู่ครัวโลก เราพร้อมเป็นประตูเศรษฐกิจจากการค้าผ่านแดนและเส้นทางการขนส่ง เราพร้อมเป็นอู่ทองอู่อารยธรรมแห่งดินแดนสุวรรณภูมิ เราพร้อมเป็นแหล่งเผยแพร่วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสู่สายตาของคนทั้งโลก กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งเราพร้อมและเราภาคภูมิใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียน
สุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก เป็นสิ่งที่สาวๆหลายๆคนปรารถนาใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสาวๆควรเลือกรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะค่ะ มีคุณค่าทางอาหารครบห้าหมู่นะคะ และยังออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำค่ะ รับรองว่าสาวๆต้องมีสุขภาพที่ดีแน่นอนละค่ะ สาวๆคนไหนนะคะที่มีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพเป็นอาหารเสริมค่ะ อย่าลืมนะคะต้องเลือกอาหารเสริมนั้นที่มีสารสกัดมาจากธรรมชาติค่ะ เพื่อความปลอดภัยและได้ผลดีอย่างที่สาวๆพอใจด้วยค่ะ หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ ติดตามชมเรื่องราวเพื่อสุขภาพที่ดีของสาวๆทุกๆคนในรายการ ไดอะรี่ไทม์ Focus to Lady เวลาของผู้หญิง Diary ของคุณ วันนี้นุกต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ